เอา เบิ่งได้คุณ โย มันไปบ่น่ะ โอ้ยแม่โคมาแล้ว เอาแม่โคอยู่พุ่น เฮ้ยฟ้าไปใส่แม่โคก็มาอยู่ ตัวแรงของเราครับ แพ็คคู่เลยวันนี้ <laughs> นี่วิวอยู่กลางทุ่งครับติดภูเขาเลย โอ้ปะเตียงแล้วล้อลมล้อลงแล้ว หน้าจมครับหน้าจม แบบนี้ต้องงัด ไปแล้ว เอากระจกแล้วเนาะคันนี้ คันนี้ติดก่อนครับแต่คันนี้จะมันมีช่องว่างก็เลยจะพุ่งไปครับโอ้โหมิดล้อครับ เช็คช่วงล่างมาดิ ห่วย เบิดยางเลย มันไปไม่ได้แล้วมันก็ติดโหรถคือเก่าเนี่ย ดึงถอยหลังบ่ มันสิไปอยู่เนี่ย แต่คันนั้นหน้าลงหน้าลงแห้ง หัวมันติดกันไหมสองคันเลย <laughs> สุดยอดสุดยอด ไอ้ไรดึงถอยบ่ เอา เอาโซ่มาดึงถอยหลังก็ได้ฮะ เป็นอะไร
ก็ดึงถอยหลัง
เออโซ่ก็ดึงถอยหลังนี่ ไปเอาอ้อนแม่ประตูฮะ เหตุการณ์วันนี้ครับ สร้างคอนเทนต์ วิวดีเด้ <laughs> เอารวมไม้ร่วมมือ <laughs> พี่เลยเด้นะ เอ็นเลยนั้น <laughs> ฮะ โอ้ แนวเลยอี ฟ้าพูดนะ ในกลางเฮา จุ้ย ไปแล้ว กระจกกระจก ฮะ งานไปไรบ่ไอ้นั่นไรจ้ะ
ครับระดับไปอยู่
ขับได้อยู่นี่
ได้อยู่
สุดแล้วบ่
ได้แบบนี้แล้ว หยุดนะ
เอาเอา ไป
โอ้
ไปไป เอาแม่
คุณเพิ่มอะไรไปทางพุทธเด้ คุณเพิ่มอะไรไปพุทธอะไรเรายู่ไปซะก่อนเราจะเล่นไม่อ่ะนะ บอบอบอยูยูเดินหน้าก่อน
เออ เฮ้ย ไป ฮ่าฮ่า
โอ้ลิ้นหักวะ
<laughs> เพียงข้างเดียวครับ <laughs> อ่าพอพอ ยังคันนี้ปะนี่โอ้ยยันได้เท่อยู่นี่ก็ดี รีบคักเถอะ
อ๋อมันสิบืนขึ้นเยอะ
โอ้ขึ้นได้จะไปอย่างเดียวได้นะก็ดี รถแรง ฮะ
เรื่องหยา
<laughs> งานมืดเถอะเนาะดินนั่นก็ดี
ได้ตัดไปซื้อของตะแกวนะกูน่าเด็ดเป็นขึ้นไปเลย
แต่แก้วเลย ลายเถอะ แต่เกียว
แล้วแล่นขึ้นไปซ้ำดินมดแล้วก็หยา
โอ้ โค่นก็มืดหน่อยหนึ่งแล้วพวก ปูทาง อยู่ในทางว่างซิบขั้นนี่ละ
นะ
แล้วอยู่เด้อจะโมงแล้วนี่
เออแล้วเอาตัวนี้ไปพุทธไว้อยู่เนาะบาท
เอามาช่วยมานี่ก่อนนะ
เออกระด้อยมาไว้นี่แหละ นอกบ้านเนี่ย
ก็แม่นเอ็ดแลนตั้งแต่มื้อแรกแล้วแต่วัฒการอยู่ นี่ โอ้โหโหโห
โอ้ต้องปล่อยหน่อยเวลาแต้มน้อยกว่านี้ดีขึ้น
KM ตัวแรง
เอาตัวผู้มาแล้วตัวผู้ ฮะ เอาตัวผู้มาแล้วเต็มวง เต็มวงนะ
มันคือมาตอนบ่าย
อ๋อมันก็ไปว่านมันส่งไปเก็บส่งเก็บก่อนเก็บนั้นเก็บเออ
บอก
เตรียมมากิน เก็บหอมแดงหอมบัวแดงแล้วหมูก็ทำมาพูดเออเพิ่นก็ย้อนมาเลยอีกเออเพิ่นมาพูด
<laughs> ดีนะมันมีเองปุ๊บมาเลยเนาะ
ข้างมาเอง
ว้ายไม่โคก้นจะเงื่งเหรอ ยังนักดินอยู่เฮ้ สาดินลงก่อน ดำลงแล้วนะ โอ้ฝาท้าย อ่าน เบิดเหรอ ไป บ่ยากซ้ำนี่บ่ยาก โอ้ยบังสุดท้ายสิแล้วก็บ่แล้วนะ จบข่าวในพระราชสำนัก